คุณผู้ชมผู้ชายแบบนี้ บางคนเขาบอกว่าไงรู้ไหม ถ้าหน้าตาหล่อหน่อยอะนะ มาหลอกเอ้ยยังพอทำใจได้ แต่นี่หืมไม่ได้บูลลี่นะคะ
อืม
แต่แบบมันทำใจไม่ได้เลยอะ วันนี้ก็เลยต้องมาเตือนกันเพราะมันยังมีผู้ชายอีกหลายคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้แต่วันนี้เรื่องหนึ่งที่บอกว่าจะไปปีนตึกแล้วจะไปกระโดดตึกแล้วยอมกระโดดลงมาจากโรงพักคุณผู้ชมตายได้นะคะ
เออ อืม เออ
ชั้นสามของโรงพักที่สน.เนี่ยแต่ถามว่าพฤติกรรมแบบนี้ทำไปเพราะต้องการจะตายจริงหรือเปล่าวันนี้ไปหาดร.ตฤณค่ะนักอาชญาวิทยาเขาจะเป็นคนอ่านใจพวกอาชญากร
ครับ
คนที่มีแนวคิดอาจพวกโจรพวกมิจฉาชีพพวกหลอกแบบนี้แล้วสุดท้ายจะกระโดดตึกตายเขาบอกเอาจริงๆนะประเทศไทยมีเยอะมากเลยเคสที่พยายามสร้างตัวตนปลอมเข้าถึงคนที่มีหน้ามีตาในสังคมแล้วตอนที่จะกระโดดตึกลงมาจะฆ่าตัวตาย ไม่ได้ตั้งใจจะตายจริงหรอกค่ะ
อ้าว
แค่ต้องการเรียกร้องความสนใจประวิงเวลาไม่ให้ต้องโดนจับศัพท์ทางวิชาการเขามีถอดรหัสพฤติกรรมนะคะ suicidal gesture ก็คือเรียกร้องความสนใจด้วยการฆ่าตัวตายซึ่งงานนี้รู้อยู่แล้วว่าไม่ตายตอนที่อยู่บนตึก ไอ้คลินิกอะ
เออ
ไม่โดดหรอกตอนนั้นน่ะกลัวจะโดนแฉ แล้วพฤติกรรมเท่าที่เห็นก็คือเหมือนกับพวกมิจฉาชีพส่วนใหญ่เข้าข่าย romance scam พวกหลอกให้รักแล้วก็เอาเงินซึ่งถ้าหน้าตาดูไม่ดีคุณผู้ชมพวกหลอกให้รัก romance scam เนี่ยจะใช้รูปคนหล่อๆเอามาหลอกผู้หญิงใช่ไหม
ครับ
แต่เนี้ยพอรูปไม่หล่อเลยต้องใช้โปรไฟล์หน้าที่การงานค่ะเป็นคนใหญ่คนโตหลอกเหยื่ออ้างว่าเป็นนั่นเป็นนี่ให้เหยื่อตายใจแล้วค่อยหลอกเอาเงินในตอนท้าย
อืม
จริงๆแล้วในสังคมไทยเราเนี่ยไม่ได้มีเคสนี้เคสแรกนะครับ มันมีตั้งหลายเคสเนาะที่พยายามสร้างโปรไฟล์ปลอม อวดรวย ต่างคนต่างคิดว่าการสร้าง ตัวตนปลอมๆเนี่ยจะทำให้เขามีโอกาส ก้าวหน้าหรือมีโอกาสเข้าถึงคนที่มีหน้ามีตาหรือมีอำนาจในสังคม ในเคสนี้เนี่ย เขาก็น่าจะคิดว่าการมีแฟนเป็นดาราจะเป็นเส้นทางทำให้เขาได้รับการ ไว้วางใจหรือเชื่อถือในในสังคมนะครับ ทีเนี้ย ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้ง่ายมากเลย มันคือ พฤติกรรมของมิจฉาชีพนะครับ ธุรกิจ ลูกโซ่ครับ เขาก็ทำแบบนี้กัน ดังนั้น
นี่
อืม
ที่ต้องเล่นยาวให้ความสำคัญกับคนนี้เป็นพิเศษ เพราะหนึ่ง
เตือนกันค่ะ
เป็นการเตือนแล้วหลอกผู้หญิงมาหลายต่อหลายคน บางคนเสียเงินเป็นแสน บางคนเสียเงินเป็นหมื่น บางคนท้องนะฮะคุณผู้ชม และเดี๋ยวเหยื่อเนี่ยต่างๆ เดี๋ยวจะเปิด
อ๋อ
ต่อต่อไปเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวจะมีอีก
มันมีพฤติกรรมแบบนี้ถ่ายคลิปแบล็กเมลค่ะ
เออ
แล้วก็เรียกเงินในภายหลัง
มันไม่ใช่แบบว่าเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาแล้วไปอ้างถึงนายกอ้างไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง
อืม
ที่สำคัญที่สุดที่คนไทยคงจะยอมไม่ได้คือไปอ้างถึงสถาบันเบื้องสูงขึ้นมาอีกอ่ะฝากตำรวจก็แล้วกันพี่ธัญเทพ
อืม
อ่ะ